สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ไพ่ที่คุณได้ตอนนี้นะคะ คือ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญนะคะ ขอโทษค่ะ แล้วก็7ดาบนะคะ แล้วก็ อัศวินถือถ้วยนะคะ ราชินีดาบนะคะ แล้วก็5ดาบนะคะ The Tower นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ 9เหรียญนะคะ 4เหรียญนะคะ แล้วก็9ไม้เท้านะคะ ค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนรอบคอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบความมั่นคงในชีวิตเนาะ เป็นคนกล้าคิด กล้าพูด กล้าทำนะคะ เก็บเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นนักคิดนักวางแผนตัวยงเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะวางแผนอย่างรอบคอบเสมอนะคะ อันนี้คือข้อดีของคุณนะคะ ความรักของคุณนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ มันก็เป็นความรักที่ไปแบบเรื่อยๆ เอื่อยๆนะคะ เป็นความรักที่ไม่ได้กล้าแสดงออก ไม่ได้แบบบอกรักกันนะคะ ไม่ได้มีความหวานความโรแมนติกอะไรเลยนะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นความรักที่คุณก็ คือคุณก็ต้องการเขานะคะ แต่ว่าคุณเหมือนกับ ความที่ว่าคุณเป็นคนเก่งเนาะ เป็นคนฉลาด คุณก็เลยไม่ได้คิดที่จะปรับตัวเองเข้าหาเขานะคะ คุณนั่งรอให้เขาเข้ามาเข้าหาคุณนะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ ซึ่งเขาคนนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนโรแมนติกนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคู่ของคุณก็เหมือนกับแบบ เป็นคู่ที่ดูเฉยๆชาๆกันนะคะ เป็นคู่ที่ไม่ได้บอกรักกันนะคะ แล้วไอ้ความที่คุณมั่นใจในตัวเองเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้คุณมีปัญหาในความรักของคุณนะคะ มีปัญหาขัดแย้ง มีปัญหาการทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ปัญหานี้นะคะ มันจะ ถูก ได้รับการแก้ไขด้วยตัวของคุณเองนะคะ ตัวคุณเองต้องเป็นคนปรับนะคะ เป็นคนที่ให้อภัยนะคะ แล้วก็ กล้าที่จะพูดขอโทษนะคะ กล้าที่จะยอมรับความจริงนะคะ ว่าตัวคุณเองเป็นคนผิดนะคะ หรือว่าคุณก็ยอมลดทิฐิลงนะคะ เป็นฝ่ายที่ไปง้อเขา เป็นฝ่ายที่ไปพูดดีๆกับเขานะคะ เพราะว่าปัญหานี้นะคะที่เกิดมาเนี่ยส่วนมากเกิดมาเพราะว่าจากตัวคุณเองนะคะ โดยที่ว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วตัวคุณเองต้องการให้เขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่เข้ามาง้อคุณเข้ามาทำความ เอาอกเอาใจคุณนะคะ แต่พอดีว่าใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ไม่มีความโรแมนติกเลยค่ะ ถ้าคุณรอให้เขาเข้ามานะคะ ก็กลายเป็นว่า อาจจะเป็นความเฉยชาในที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ ในตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณเกิดความไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ คุณเองก็ไม่ได้คิดอยากจะเลิกกับเขานะคะ ส่วนเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะเลิกกับคุณนะคะ ทั้งเขาและคุณนะคะ ยังคงอยากมีกันและกันอยู่นะคะ แต่ว่าความรักของคุณนะคะ มันเป็นความรักที่แบบ ต่างฝ่ายต่างคิด ไปในทางของตัวเองนะคะ ไม่ได้มีการปรับจูนกันนะคะ ไม่ได้มีความ ไม่ได้มานั่งคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ คือคุณก็ยังต้องการเขาอยู่นะคะ แต่ความรักของคุณก็ไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ส่วนเขานะคะ ก็มีความหวงแหนคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่ ยังแบบ ความรักครั้งนี้ของที่เขามีต่อคุณนะคะ เขายังรักยังหวงแหนคุณอยู่นะคะ แล้วเหมือนกับว่าเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่ขี้หวงอยู่นะคะ ขี้หึงคุณอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วไอ้ความรักที่ต่างคนต่างคิดไปเองเนี่ยนะคะ ต่างคนต่าง ใช้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เป็นที่ตั้งนะคะ มันก็เลยทำให้คุณยังเกิดปัญหา ที่จะไม่เข้าอกเข้าใจกันแบบนี้ต่อไปนะคะ มันก็เลยทำให้คู่ของคุณนะคะ เกิดความเซ็งเบื่อ แต่ก็ไม่ได้คิดจะเลิกกันนะคะ ยังไงคุณก็ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ คุณก็ยังคิดที่จะมีกันอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องหันหน้าเข้าหากันนะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ ไม่ต้องรอให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มนะคะ คุณคิดอย่างไร คุณต้องการอย่างไรนะคะ คุณเข้าไปหาเขาเลยค่ะ จับเข่าคุยกันเลยค่ะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ค่ะ ยังไงมิกะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ จูนเข้าหากันนะคะ ลองทบทวนความรักความสัมพันธ์ของคุณดูนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ แล้วมาพบกับช่องมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ